เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้า ไร่หยาดน้ำฟ้ายี่ห้อไร่หยาดน้ำฟ้า มีรูปเมฆฝนด้วยนะครับ อาการก็คือต่อไฟเข้ามาแล้วไม่มีแสงสีส้มๆอะไรเลยนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เอ่อตัวนี้ตัวนี้ยังมีแจ็คเสียบปลั๊กเสียบ ด้วยนะครับ แต่ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะ อาจจะต้องวัดดูก่อนนะครับวัดดูสายก่อนก็ได้นะครับ เผื่อบางทีสายขาดนะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆอยากจะวัดดูสายเดี๋ยวนี้มีเสียงฝนตกนะครับฝนตกแดดด้วยตอน <laughs> โอ้ นะครับนี่นะครับนะถ้าสีดำนี้มันจะอยู่ทางนอกนี้ริมนอกนี่อ้าว เอาอีหลีวะอย่างนี้ เอาขาดอีหลีตัวนี้ อันนี้อยู่ด้านในนะครับ ไม่เห็นต่อเลย คอยว่าสิผ้าวัดซื่อๆได้ยังนี่เอามันขาดอีหลีป่ะนี่ อ้าวมันขาดจริงๆด้วยนะครับ โอ้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เออมันก็ไม่ขาดนะ โอ้ก็ไม่ขาดนะครับหรือว่าแจ็คมันเสียเองเพื่อนก็อาจจะดูได้นะครับ ว่ามันจะง่ายขนาดนี้เชียวหรือ สีดำนี้มันจะมาโผล่ตรงนี้โอ้ไม่ได้ เขาต่อยังไงครับดูหน่อย ดึงดูหน่อยนะครับ โอ้โห บีบเอามันอาจจะไม่ไม่ต่อนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับสายขาดจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็คือการทำงานของช่างครับงงไปงงมาอยู่อย่างนี้แหละครับเพื่อน ไม่มีหรอกมาถึงโอ้ยสายขาดได้อะไรอยู่ไม่มีไม่มีเห็นไหมโอ้ไม่เห็นต่อเลยตอนนี้มันแถบสีดำนะเนี่ยนะ เออโอ้ยแถบดำอยู่ด้านนี้ โอ้ แถบดำอยู่นี่ โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว <laughs> สายมันก็ไม่ได้ขาดหรอก สายไม่ได้ขาด ดำนี่อยู่ข้างในใช่ไหม สายไม่ได้ขาดนะครับเพียงแต่ว่ามีการต่อสลับสีกันนะครับ ตัวข้างในนี้จะต้องเป็นบวกนะครับเพื่อนๆ ผมก็งงเลยนะ ผมก็งงเลยเอ๊ะสีดำผมก็เออแนะนำให้เพื่อนนะว่าจิ้มตรงนี้มามาด้านนอกอะนะ <laughs> ด้านนอกเนี่ยมันไม่ถึงไงมันอยู่ข้างในเนี่ย นี่ก็คือการต่อสลับขั้วนะครับพอต่อสลับขั้วแล้ว ข้างในมีไดโอด นะครับพอข้างในมีไดโอดแล้วไฟก็ไม่เข้าไปที่เครื่อง เครื่องมันก็ไม่เกิดความเสียหายมันก็ไม่มีไฟอะไรเลยมันก็มิดจีรีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจะต่อสายตัวนี้ให้มันถูกต้องก่อนแล้วจะ เอ่อดำเนินการแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วมีไฟออกมาหรือเปล่า เอ่อก็ จะทำอยู่แค่นั้นนะครับเพื่อนนะตัวนี้น่าจะเป็นผู้ใช้ จำสีผิดนะเดี๋ยวมาดูข้างในมันมีอะไรบ้างแค่นั้นเองนะครับแล้วทีนี้ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ บวกจะอยู่ข้างในนะครับของตัวนี้นะครับ เออถูกแล้วนะครับ ถูกแล้วบวกอยู่ข้างในนะครับ อ่าทีนี้ก็มาดูหน่อยนะครับ ทีนี้สายเส้นนี้เขาต่อไว้เอาออกก่อนดีกว่านะครับเผื่อไฟมันกระโดดแล้วมันจะโดดใส่เรา ออกก่อนดีกว่านะ มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไฟจะเข้าไหมถ้าไฟเข้าแล้วมันจะกระโดดไหมนะครับ การทำให้ไฟกระโดดแบบที่ผมทำอยู่นี้อย่าไปลองนานนะครับเดี๋ยวเครื่องมันพังด้วยนะครับ โดดเตียบๆนี่นะ ทำให้รู้ว่าเครื่องทำงานได้แค่นั้นก็พอนะครับ อ่าเดี๋ยวจะต่อไฟเข้ามา โอ้ไฟเข้าแล้วนั่นไงกระโดดแล้วนะครับ โอเคไฟกระโดดแล้ว ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะว่าข้างในของตัวนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ของรุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะสี สีฟ้าค่อนข้างอ่อนนะครับหรือว่ามันตกสีก็ไม่รู้นะเนี่ยนะครับน่าจะนานแล้วล่ะเครื่องนี้ใช้งานได้นะครับปกติแล้วนะครับ ก็คือไฟเข้าผิดขั้วมานะครับ พอไฟเข้าผิดขั้วมาแล้วเครื่องมันไม่ทำงานนะครับก็เนื่องจากว่ามีไดโอดป้องกันไฟผิดขั้วอยู่นะครับ เครื่องเขาก็เลยไม่ทำงานเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับภายในเป็นยังไงนะครับเพื่อนเพื่อนทำอะไรหายไปแล้วหาไม่ค่อยเจอ ด้านในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมนะครับสิ่งเพื่อนที่จะมองเห็นเออนะครับก็คือ ตัวที่เสียบ่อยก็นี่เลยนะ ที พี สี่หนึ่ง นะครับ ที พี สี่หนึ่ง นะครับนะสีดำท่านเพื่อนทำหายตัวนี้นะครับ ที พี สี่หนึ่ง นะครับ ถ้าเป็น นี่ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้เบอร์อะไรนะครับตัวนี้เบอร์ เจ ซี ที เจ ซี ที แปดหนึ่งหก เอ เจ ซี ที แปดหนึ่งหก เอ นะครับตัวนี้นะ เจ ซี ที แปดหนึ่งหก เอ นะครับแล้วต่อมาก็คงจะต้องสายขาดอยู่แถวนี้ <laughs> แถวหมุนหมุนมาเนี่ยครับ ที่มันพบบ่อยนะครับหมุนหมุนนี่ก็ขาดนะครับเผื่อบางทีเอ่อเอาเพื่อนๆนะครับหรือว่าลูกค้ามาหมุนหมุนตัวนี้ตัวนี้มันหมุนตามมาขาดเลยนะครับขาดได้ด้วยนะครับ C ตัวนี้นะครับ C C C ตัวดำๆนี่ตัวนี้ C นะครับ C Condenser Capacitor นี่แหละนะครับตัวนี้หกไมโครฟารัด หกไมโครฟารัดสามร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ท่านเพื่อนหาไม่ได้ก็เอา หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดมาต่อกันกองเอเล่ไว้ข้างในผมก็เคยเห็นเขาทำมาแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอดจริงๆเลยนะครับและต่อจากนั้นไม่ค่อยเสียนะครับพวก R พวกนี้ก็ไม่ค่อยเสียเลยนานๆเห็นครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ อาร์ ห้าวัตต์ยิ่งแล้วใหญ่ไม่เคยได้เปลี่ยนสักทีเลยตั้งแต่ซ่อมนี้มา แล้วก็ หม้อแปลงนี้ก็ไม่ได้ช็อตได้เช่นเดียวกันนะครับหม้อแปลงการพันก็ที่คลิปที่แล้วนะครับทำไว้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เสียนะครับภายในเครื่องไม่ได้เสียแล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆมันไม่ได้เสียเพียงแต่ว่าไฟมันต่อเข้ามาผิดขั้วแล้วมันก็โดน เจอไดโอดล็อกไว้ไปไม่เป็นเลยนี่ครับมันก็เลย ไฟไม่เข้านะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะถามว่าไฟมันสามารถรั่วออกมาแถวนี้ได้ไหมก็รั่วได้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเจอหรอก นานๆนานๆทีผมเห็นนะ นะครับมันจะรั่วอยู่ข้างใน กระโดดหากันแต่ว่าเขาโอ้โหเคลือบมาอย่างดีเลยนะครับตัวนี้มันเป็นคอยไฟสูงของเขานะ มันไม่ค่อยพังหรอกพวกนี้ก็พังได้ด้วยนะครับไดโอดนี่ก็พังได้ด้วยนะครับเคยเห็นช็อตอยู่นะครับไดโอดก็เป็นเบอร์ หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด ทั้งหมดเลยนะครับนี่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 นะครับ หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด ทั้งหมดเลย C ตัวนี้ถ้าของเพื่อนหายไปก็คือ สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สี่ หกร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด หกร้อยสามสิบ โวลต์นะครับนี่ก็มีแค่นี้ละนะเพื่อนนะ อืมนะครับคือตัวนี้ก็คือเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับเพื่อนหลักการของเขาก็คือไฟ ไฟสิบสองโวลต์เข้ามาแปลงไฟขึ้นนะครับแปลงไฟขึ้นแล้วก็สร้างเป็นวงจร ไฟกระโดดไฟกระตุกนะครับ โดดตุ้ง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  ไฟพันโวลต์สองพันโวลต์นู่นแหละนะครับมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปใช้งานนะครับในการทำเป็นรั้วไฟฟ้าเพื่อนๆอย่าไปต่อไฟสายตรงนะจากสองร้อยยี่สิบโวลต์ต่อตรงเข้าไปเลยไม่ได้การนะครับมันจะดูดโคลนนะครับเกิดความผิดพลาดมาโอ้โห นะครับเคยมีนะครับออกข่าวเยอะอยู่นะครับต่อสายไฟไปไว้ที่รั้วไฟฟ้าแล้วก็เกิด ดูดโคลนนะครับแต่ทีนี้ก็เป็นคดีความเห็นเขาแจ้งความคดีอะไรนะกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอะไรนั่นแหละผมก็ได้ดูข่าวนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่นักกฎหมายนะแต่จำจำเข้ามาแบบนั้นนะครับ ก็คือต่อไฟตรงเลยนะครับก็ทีนี้ก็ไปพิสูจน์กันอีกแล้วว่าเจาะจงตั้งใจไหมอะไรยังไงอีกนะครับโอ้วุ่นวายไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็จะไปทำนะ นะครับ นี่ก็คือ เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับเพื่อนๆเห็นนะ สุดยอดมากเลยที่แรกผมก็หลงทางเหมือนกันเอ๊ะทำไมสายมันขาดไว้ทำไมมันยังไงนะครับที่ไหนได้โอ้โห เออลูกค้าไปเปลี่ยนไอ้นี่แหละไปเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวปากหนีบปากคีบมานะครับลูกค้าก็เลยลืมดูนะครับ ลืมดูนะครับนะยังไงก็ดูด้วยนะครับ สีแดงนะครับถ้าต่อสีแดงนี้มันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ตรงคอยมัน นะครับนะไว้ตรงคุยหรอวะอันนี้อันนี้สีดำนะครับตรงนี้นะครับถ้าถ้าเราวัดไฟเราต่อแบตเตอรี่ให้ถูกต้องแล้วเราก็วัดตัวนี้จะเป็นขั้วลบ ตัวนี้จะเป็นบวกนะครับแล้วก็เสียบเข้ามาในเครื่องนะครับ แล้วทีนี้เครื่องเขาก็จะทำงานแปลงไฟขึ้นไปโอ้โหหลายร้อยโวลต์เลยนะครับ ห้าหกร้อยโวลต์อะไรก็ว่ากันไปนะ ก็เป็นอย่างนั้นล่ะถ้าเกิดว่ามันทำงานแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าไป เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอย่าไปสัมผัสมันนะพวกนี้เผื่อไฟมันกระโดดมามันจะดูดเราได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับยกสายนี้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยไฟจุดนี้มันจะหลายร้อยโวลต์อยู่นะ อยากรู้ไหมมันเท่าไหร่ลองวัดดูดีกว่านะครับวัดไฟที่ C นี้นะครับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดว่า วัดสายไฟที่ C นี้มันจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องถอดเส้นนี้ออกก่อนนะ <laughs> ผมไม่อยากให้เครื่องมันทำงานนะครับอยากจะลองวัดไฟตรง C นะครับเดี๋ยววัดไฟตรง C นี่ผมจะวัดตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมจิ้มขั้วลบลงนี้เนาะ แล้วก็บวกลงนี้เนาะ น่าจะใช่นะครับเดี๋ยววัดดูนะครับวัดไฟคอม C นะครับท่านเพื่อนซ่อมอยู่นะครับเพื่อนๆจะเห็นแรงดันเท่าไหร่นะครับ ตั้งมิเตอร์สัก ห้าร้อยโวลต์ก็พอเนาะ ลบอยู่นี่เนาะ นะครับวัดวัดขั้ว C นี่แหละนะครับแต่ผมไม่ได้แกะออกมานะครับ ปาดไฟห้าร้อยกว่าตัวนี้ มันจะเป็นไฟ ดี ซี อยู่ที่โอ้โหนะครับเพื่อนเห็นไหม <laughs> เห็นไหม ปาดขึ้นไหลเลยวะ นี่นะครับขั้วลบของ C นะครับเออจริงๆแล้ว C ตัวนี้ไม่มีขั้วนะพูดถึงนะ อ่าถ้าไปวัดที่วัดคอม C นะครับเพื่อนๆจะได้ตรงนี้นะครับ โอ้โห ทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ไฟห้าร้อยโวลต์นะครับ เอาทีนี้ถ้าถอดปลั๊กปุ๊บ มันจะเป็นยังไงไฟมันจะค้างอยู่นานไหมอู้ไม่นานนะครับเพื่อนๆไม่นานนะครับลงแล้ว <laughs> โอเคนะครับ เออนั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนซ่อมนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ทำงานได้แล้วมาจนถึง C นะครับ เพื่อนๆจะวัดไฟได้ถึงห้าร้อยโวลต์เลยทีเดียวเชียวโอ้โหสุดยอดมาก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาเครื่องทำงานเพื่อนก็อย่าอย่าอย่าสัมผัสขั้ว C ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีแรงดันไฟดูดเรานะครับ แล้วดูดมันไม่ใช่ดูดธรรมดาสิมันเป็นไฟ ดี ซี นะครับมันไม่เหมือน เอ ซี ถ้าเป็น เอ ซี ผิวหนังมันจะ ผิวหนังถ้าถ้าห้าร้อยโวลต์นี่ผิวหนังมันจะ ไม่ไม่เสียหายเท่ากับเป็น ดี ซี ถ้า ดี ซี โอ้ลึกเลยนะครับมันจะ ไหม้มือลงไปลึกเลยนะครับ แล้วมันก็จะกว่ามันจะหายนะครับมันก็ใช้เวลานานนะครับถ้าเป็น เอ ซี มันจะไหม้ตรงผิวหน้าเนี่ยมันจะหายเร็วกว่าถ้าเป็น ดี ซี มันจะลึกลงไปนะครับจนถึงเนื้อเลยครับ อันตรายมากนะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้งานเพื่อนก็ต่อสายตัวนี้ก็ต่อสายดินนะครับเขาก็มีคำแนะนำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อสายดินนะครับ ต่อสายดินก็คือตอกลงไปในพื้นดินนะครับพื้นดิน อีกเส้นหนึ่งก็ต่อที่รั้วนะครับ ไฟมันก็จะไปครบวงจรในกรณีที่ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับเข้าไปใกล้รั้วแล้วมันก็จะโดดเตียบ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 นะครับ ตัวนี้ก็ต่อสายดินให้มันเรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็คือสายรั้วนะครับอย่าเพิ่งต่อเข้ากับรั้วก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งต่อเข้ารั้วก็ได้ ไม่ต่อเข้ารั้วแล้วทำไงก็อย่างเงี้ยครับก็ทำอย่างนี้แล้วเราก็เอาไปใกล้ๆโอ้มันกระโดดนะ โดดไหมไม่โดดไม่โดดนะครับถ้าเราถ้าเราต่อสายดินเรียบร้อยนะครับแล้วเราเอาสายที่จะใช้งานเนี่ย ไปใกล้ๆกับสายรั้วเราแล้วมันเกิดการโดดขึ้นเกิดการกระโดดเนี่ยครับ นั่นก็หมายความว่าสายรั้วของเราเนี่ยมันช็อตมันรั่วลงดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สายรั้วเนี่ยนะครับเพื่อนก็ทำอย่างนี้ได้นะครับในกรณีที่ไฟมันไม่เดินไปตามลวดรั้วนะเพื่อนก็ทำแบบนี้แหละนะครับต่อสายดินลงไปให้ดินเรียบร้อยแล้วเอาสายรั้วเนี่ยเอาสายหนาๆหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะดูดเราท่านเพื่อนกลัวมันจะดูดหน่อยเพื่อนก็เอาพวก พี วี ซี พวกอะไรพวกนี้นี่มามัดๆแล้วก็เอาไปล่อตรงรั้วนะถ้ามันโดดใส่รั้วแป๊บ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 รั้วลวดของเราเนี่ยนะ มันมีการรั่ว รั่วไปลงดินแล้วนะครับด้วยเหตุการณ์ที่มันรั่วได้ก็อาจจะเป็น เสารั้วนะครับนะ มันมันชื้นมันชื้น ไม่ไผ่บัวแห้งไว้นะโอ้ <laughs> นะครับนะ เอาเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกเสาไม้ไผ่หรือว่าเสาอะไรพวกนั้นนะเพื่อน มันเพื่อนจะเอาไปทำเป็นเสารั้ว เพื่อนๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็หาพวก พี วี ซี เอ่อหรือว่าอุปกรณ์ที่มันเป็นฉนวนจริงๆอะนะครับ ใส่เข้าไปมัดเข้าไปอย่าให้อย่าให้ลวดรั้วของเราไปสัมผัสกับไม้พวกนั้นนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยมันมีความชื้นบางทีก็ใช้งานได้ดีกลางคืนฝนตกมาช่วงเช้ามาไปเปิดใช้งานใช้ไม่ได้เพราะมันมีความชื้นที่เสารั้วนะครับมันรั่วไปหมดแล้วนะครับ ก็กระแสไฟตรงนี้มันก็จะไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูหน่อยนะครับ บางท่านก็เพื่อนๆบางคนนะครับสอบถามมาว่าเอ๊ะทำไมมันไฟมันไม่ไปมันไม่ไปตามรั้วนะครับก็อาจจะเป็นที่ว่ารั้วของเรามันอาจจะรั่วนะครับ ลงไปที่ดินแล้วนะครับด้วยความชื้นจากเสารั้วเรานั่นแหละนะครับโอเคเลยช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะครับก็น่าจะมีแค่นี้ละในเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าเนี่ยนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ